สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้อัปเดตเงินเก็บส่วนตัวของผมภายใน 1 นาทีนะครับ เฉพาะเงินเก็บส่วนแรกที่เป็นเหรียญนะครับผมมีเหรียญ2 บาทที่เป็นร9 50 เหรียญ100 บาท แล้วก็เหรียญแปลกเหรียญที่ระลึก 109 บาท เหรียญ10ร9 1,000 บาท เหรียญ2 บาทสีเงิน 30 เหรียญ60 บาท แล้วก็เงิน อันนี้เป็นเหรียญบาทเหรียญ5เก่าๆนะครับ เหรียญ20 ปีขึ้นไปทั้งหมด 153 บาท อันนี้ยังไม่รวมเศษที่เหลืออีกนะครับ นี่อย่างพวกนี้ที่ผมมาหยอดที่หลังก็ยังมีพวกเหรียญ10 เหรียญ2 บาท แล้วก็พวกเหรียญ50 ตังค์พวกเนี้ย แล้วก็พวกเหรียญใหม่ๆ แล้วก็พวกเหรียญต่างประเทศ อันนี้คือเงินเก็บคร่าวๆผมนะครับ และนี่จำนวนทั้งหมดที่ผมบวกยังไม่รวมเศษเมื่อกี้นะครับ นี่ทั้งหมด 1,422 บาทนะครับผม ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย